สวัสดีครับ ผม AJ และผม JJ ครับ พวกเราสองคนได้ออกเดินทางกันอีกครั้ง เพื่อตามรอยอดีตของกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อวันวาน ผ่านวิถีชีวิตสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ และสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมาย ตามพวกเรากันมานะครับ
ตลาดดอกไม้ที่ปากคลองเนี่ยนะเป็นแหล่งที่เขาขายดอกไม้ทั้งปลีกและส่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศก็มีร้านขายเยอะแยะแบบนี้แหละ
แล้วที่ที่เรามานะครับ มันอยู่ในตลาดเหรอครับ
ไม่ใช่หรอก แต่ว่าตาเนี่ยอยากจะซื้อดอกไม้แล้วก็มาลัยเขาหน่อย ที่ที่ตาจะพาไปวันนี้อยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง
ตรงนู้นเองเหรอ
เออเออเออเดี๋ยวจ่ายตังค์เขาก่อนตังค์อยู่ไหนวะ
มีไหมครับ
มีไหมใครมีตังค์มั่งอ่ะ อ่านี่ไงล่ะที่ที่ตาจะพามาวันนี้ สะพานพระพุทธยอดฟ้าหรือชื่อเป็นทางการว่าสะพานปฐมบรมราชานุสรณ์ไปเข้าไปดูใกล้ๆกัน
สะพานเนี้ยครับสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอครับตาลอง
อ๋อสะพานเนี่ยสร้างขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
อืม
เมื่อพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เนื่องในโอกาสสถาปนากรุงเทพมหานครครบหนึ่งร้อยห้าสิบปี และก็โปรดเกล้าให้มีพระราชพิธีฉลองพระนครครบหนึ่งร้อยห้าสิบปีด้วย พระราชดำริที่จะทรงสร้างสิ่งที่เป็นอนุสรณ์รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชผู้ทรงสถาปนากรุงเทพมหานคร
อืม
จึงมีพระราชดำริว่าควรจะสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชแล้วก็สร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อจะเชื่อมจังหวัดพระนครกับธนบุรีเข้าด้วยกันเพื่อการคมนาคมติดต่อกันจะได้สะดวกสบายยิ่งขึ้น
อ๋อ
ทั้งยังเป็นการขยายพระนครอีกด้วย จึงโปรดเกล้าให้คิดแบบพระบรมราชานุสาวรีย์และสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นประกอบกันเป็นปฐมบรมราชานุสรณ์ โครงการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์และสะพาน ได้เริ่มตั้งแต่ปีพศ สองพั พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ออกแบบเป็นพระบรมรูปทรงเครื่องขัตติยาภรณ์เสด็จประทับเหนือพระราชบัลลังก์และหล่อด้วยทองสำริดขนาดสูงตั้งแต่ฐานถึงยอด สี่จุดหกศูนย์ เมตรฐานกว้าง สองจุดสามศูนย์ เมตรส่วนสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินเสนาบดีกระทรวงพาณิชย์และคมนาคม ทรงเป็นผู้อำนวยการสร้าง ซึ่งทรงรับสั่งให้กองแบบแผนกรมรถไฟหลวงเป็นผู้ออกแบบโครงสร้างแสดงทางขึ้นลงทั้งสองข้างและตัวสะพานพร้อมด้วยขนาดและรายการเพื่อเปิดประมูลจากบริษัทต่างๆโดยได้เลือกแบบของบริษัทดอร์แมนลองประเทศอังกฤษและสร้างเป็นสะพานเหล็กยาว สองร้อยยี่สิบเก้าจุดเจ็ดหก เมตรกว้าง สิบหกจุดหกแปด เมตรท้องสะพานสูงเหนือน้ำ เจ็ดจุดห้าศูนย์ เมตรและยกตอนกลางขึ้นด้วยแรงไฟฟ้าเปิดช่วงกว้าง หกสิบ เมตรเพื่อให้เรือใหญ่ผ่านได้สะดวก พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินทรงวางศิลาฤกษ์สร้างปฐมบรมราชานุสรณ์เมื่อวันที่ เก้า มกราคม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง และโปรดเกล้าพระราชทานนามสะพานว่าสะพานพระพุทธยอดฟ้า รัฐบาลได้ประมาณการงบประมาณที่ใช้ในการก่อสร้างปฐมบรมราชานุสรณ์ไว้เป็นจำนวน สี่ ล้านบาท พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงบริจาคพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวนหนึ่ง รัฐบาลส่วนหนึ่งส่วนอีกจำนวนหนึ่งนั้นทรงพระราชดำริว่าควรบอกบุญเรี่ยรายประชาชนเมื่อการก่อสร้างเสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดสะพานเมื่อวันที่ หก เมษายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง สะพานเนี่ย เป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ก็เลยโดนฝ่ายพันธมิตรทิ้งระเบิดจนใช้การไม่ได้แต่ก็ซ่อมแซมและยังใช้การมาได้จนถึงปัจจุบัน
Okay.
แต่สะพานเนี่ยนะ ไม่ใช่สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งแรกของกรุงเทพนะ รู้ไหมสะพานอะไรเออ
โอ้โห มีสะพานที่สร้างก่อนหน้านี้เหรอครับ สะพานพระรามหกครับ
เฮ้ย ถูกต้องเลยโอ้
นี่รู้ได้ไงเนี่ย เอ้า ก็ไม่เห็นยากเลย ง่ายๆป่ะ
อืม
สะพานนี้สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่เจ็ด
อืม
และสะพานที่สร้างก่อนเนี่ย ก็ต้อง เป็นสะพานพระรามหกไง ก็หกมาก่อนเจ็ดไง ง่ายๆ
ขอโทษเดี๋ยวเปลี่ยนปั๊บง่ายเลยคำตอบน่ะถูกต้องแต่เหตุผลน่ะใช้ไม่ได้เลย
ว่าแล้วมั่วเห็นเห็น
เออ
แล้วทำไมสะพานพระรามหกอะครับ ถึงสร้างก่อนนะครับ ไกลพระนครตั้งเยอะอะครับ
อ๋ออยากรู้เหตุผลใช่ไหมตาจะเล่าให้ฟัง เรื่องมันเป็นอย่างนี้ สะพานพระรามหกน่ะเป็นสะพานเหล็กที่ส่วนหนึ่งให้รถผ่านอีกส่วนเป็นทางรถไฟข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อเชื่อมทางรถไฟฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าด้วยกัน เริ่มก่อสร้างในสมัยรัชกาลที่หกมาแล้วเสร็จก็สมัยรัชกาลที่เจ็ดซึ่งพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนามว่าสะพานพระรามหกซึ่งหมายถึงพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกและโปรดเกล้าประกอบพิธีเปิดสะพานให้ขบวนรถไฟเดินผ่านข้ามไปปฐมฤกษ์ในวันที่หนึ่งมกราคมพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ช่วงสงครามโลกสะพานนี้ก็โดนระเบิดจนสะพานขาดเหมือนกัน แต่พอปัจจุบันนี้มีสะพานพระรามเจ็ดให้รถวิ่งผ่านสะพานพระรามหกก็เลยเอาไว้ให้รถไฟวิ่งข้ามแม่น้ำเพียงอย่างเดียว เออแล้วทั้งสองคนนี่รู้ไหมว่า ตอนเนี้ย กรุงเทพมหานครมีสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่กี่แห่ง
อืมสิบครับ เอ่อสามสิบครับ
โอ้มั่วทั้งคู่เลย ถึงตอนนี้มีอยู่สิบสามแห่งจ้ะสะพานกาญจนาภิเษกที่เป็นสะพานขึงที่มีช่วงกลางแม่น้ำยาวที่สุดในไทยและเป็นสะพานข้ามแม่น้ำที่สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สะพานภูมิพลหนึ่งและสองซึ่งเป็นสะพานขึงเคเบิลคู่ที่สร้างเร็วที่สุดในโลกและใหญ่ที่สุดในเอเชีย สะพานพระรามเก้าเป็นสะพานขึงระนาบเดี่ยวแห่งแรกของประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าพระราชทานชื่อสะพานพระรามเก้าเพื่อเป็นสิริมงคลเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกสิบพรรษาปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ สะพานกรุงเทพสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งที่สามต่อจากสะพานพระรามหกและสะพานพระพุทธยอดฟ้าถือเป็นสะพานโยกเพียงแห่งเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ยังเปิดปิดได้อยู่ สะพานพระรามสามเป็นสะพานที่สร้างขนานกับสะพานกรุงเทพเพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรเนื่องจากสะพานกรุงเทพยังคงต้องเปิดปิดสะพานอยู่ จึงต้องสร้างสะพานพระรามสามให้สูงเพื่อให้เรือสินค้าแล่นผ่านได้ และสะพานพระรามสามยังเป็นสะพานแบบอสมมาตรที่สูงเป็นอันดับห้าของโลกด้วย สะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินสะพานคู่แยกขาเข้าขาออกแล้วก็เว้นเนื้อที่ระหว่างสะพานไว้เพื่อสร้างระบบขนส่งมวลชนอื่นโดยปัจจุบันพื้นที่ระหว่างสะพานเป็นรางรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีลม สะพานพระปกเกล้าสะพานที่สร้างขึ้นขนานกันกับสะพานพระพุทธยอดฟ้าเพื่อแก้ปัญหาจราจรในบริเวณนี้ สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าโดยได้รับพระราชทานนามว่าสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวกรมพระราชวังบวรสถานมงคลในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องจากพื้นที่ของสะพานทางฝั่งพระนครนั้นเคยเป็นเขตของพระราชวังบวรสถานมงคล สะพานพระรามแปด เป็นสะพานที่รัชกาลที่เก้าทรงมีพระราชดำริให้กรุงเทพมหานครก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มอีกหนึ่งแห่งเพื่อบรรเทาการจราจรบนสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้ารองรับการเดินทางเชื่อมต่อระหว่างฝั่งพระนครกับฝั่งธนบุรี สะพานกรุงธนหรือที่เรียกกันว่าสะพานสังฮีมาจากสะพานนี้เริ่มต้นที่ถนนราชวิถีหรือถนนสังฮีและขณะที่เริ่มก่อสร้างประชาชนเรียกสะพานนี้ว่าสะพานสังฮีจึงเรียกมากันจนถึงปัจจุบัน แล้วก็สะพานพระรามหกกับสะพานพระรามเจ็ดที่อยู่คู่กัน และสะพานพระพุทธยอดฟ้าที่เราอยู่กันนี่แหละ
เอ่อแล้วทุกคนรู้ไหมครับ ว่าสะพานอะไรในกรุงเทพที่ไม่ใช่สะพาน
เดี๋ยวเจ เล่นมุกอะไรเนี่ย
เออ
สะพานที่ไม่ใช่สะพาน มันก็มีแต่สะพานที่เป็นสะพานนี่มันจะมีที่ไหนและที่สะพานไม่ใช่สะพานอ่ะ
ก็นั่นไง
ไปโน่นอีกเหรอ
ใช่ครับ ไป
ใจเย็นครับ
ตามมาเดี๋ยวพาไปดู
ผมประคอง
นี่ไงสะพานที่ไม่ใช่สะพาน เพราะที่เนี่ยคือเจ้าพระยาสกายพาร์คหรือสวนสาธารณะลอยฟ้าเจ้าพระยาแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะ
Okay.
แล้วก็เป็นสวนสาธารณะเนี่ยที่ใช้สะพานรถไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยนำมาสร้างเป็นสวนสาธารณะที่ให้ประชาชนแล้วก็คนทั่วไปเนี่ยได้เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจ และที่เนี่ยไม่ได้มีแค่ที่นั่งแล้วก็ต้นไม้สวยๆให้เราดูนะ
อืม
ยังมีวิวของกรุงเทพที่สวยงามอีกด้วย
โอ้โห ถึงแม้ว่าสะพานเนี่ยจะเป็นแค่สิ่งก่อสร้างทั่วไปนะแต่ว่ามันก็ทำให้เราเนี่ยได้รู้จักและเรียนรู้สิ่งต่างๆจากอดีตเรื่องราวต่างๆเนี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจอย่างมากมายเลยทีเดียวล่ะ
อืม อืม ใช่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 
และในตอนหน้านะครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปชมอะไรเกี่ยวกับกรุงรัตนโกสินทร์ในวันวานอีก ก็ติดตามได้ใน AJ and เจ เจ Journey ครับสำหรับวันนี้ผม เจ เจ และ AJ แล้วก็ตาลองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย